เอาพี่เชือกมา ดึงคาบมาเลยลูกเนี่ยพี่พี่ขามคาบมาเดเนี่ย คาบพี่เชือกมา เร็วไปเอาไม่ได้งอนแม่ เอาไม่ได้งอนแม่ เอา เร็ว จะได้ไหมเนี่ยพี่เชือกวันนี้ งอนนะเอาไม่ได้งอนแม่ อะไร อือ ไปได้ไหม ดึงมาดิลูกดึงเอออย่างนั้นแหละดึงถูกต้อง ดึงก็แล้วไม่ได้แม่ อืม อืมอย่างนั้นแหละเอาลากมา อืม อืมดึงมาดึงมาดึงมา ดึงไม่เชือกมา ดึงมาอีก ดึงมาอีกแล้ว ดึงมาอีก ดึงไม่เชือกมาอีกเร็วเอออุ้ยให้ชุดอ่ะ เก่งให้ชุดละอืมดึงใช้ makham เออเก่งที่สุดอืมเออ ตุ๋งตุ๋ง ตุ๋งตุ๋งเก่งที่สุดเลย ได้เชือกไหมครับทุกคนเนี่ย พี่ขาม อ่าฮะ เก่งที่สุด